เอิร์ธ89ครับ M15 L15 Modify ครับคอไอดีเดิม
โอ้โหต่อเกียร์แบบนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ89 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม่ไปดีเลยทีเดียวจะดีกว่าเราได้หรือไม่ครับขนาดนี้โอ้ผ่าน300 เมตรไปแล้วจะเข้าสู่400 เมตรโอ้
13,663ครับ 13,663
นะครับเพราะว่าแท็กนี้มีน้ำมันในช่วงเบรก ยาวบอกไอ้สัตว์กำลังจะดีเลยไม่ไปยาวอยุธยาอีกแล้ว
ครับ จากช่างทูนครับ
ท่อจ่ามืดครับ ซ้ายมา โอ้ เจ๊สวยเลยทีเดียวเลยหัวหน้าดูวัยรุ่นแปดริ้วชาวบ้านฉางของดีบ้านฉางไม่ธรรมดาเดินดีสวยงามเลยดูนี่จะดีกว่านั้นหรือไม่13เท่าไหร่ 13.844 ครับ
13,844 ครับ 13,844
13นี่หายใจทางไหนเนี่ย ตูดแล้วว่า ND Racing Shop ครับเฮียเต้ นานๆเจอทีครับไม่ค่อยได้เจอตัวเขาง่ายๆชั่วโมงนี้ขายแต่ล้ออย่างเดียว อะไรเกิดอะไรขึ้นเทพพิทักษ์ น้ำมันเครื่องเลยครับ ใช่4 ลิตรทิ้งได้หมดเลยในแท็กจุดเบรก เอาละเว้ยเกียร์สองไปได้สวยเลยไม่ธรรมดาเว้ยกับทีมงาน ND Racing Shop ครับ BBZ ครับซ้ายบางประกงหรือท้ายลงไฟฟ้าทีมงานจ่ายตัวผู้เขียนโดยลูกเทพจะดูโอ้
13,726
13.726 ครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ ลาดเก้าครับเอารถชั่งน้ำหนักครับรอที่ปับ เรียบร้อย โอ้เกียร์สองต่อได้สวยครับปรับสามเดินดีไม่ธรรมดาโอ้ไปตรงดีจริงๆเลยชาวบ้านฉางโอ้ช่างคุณวัยรุ่นแปดริ้วจะเข้าสู่400 เมตรแล้วจบแล้วไปที่ 13.813
13,813ครับ 13,813 ในรุ่นของ L15 Modify
60 2118 ครับความเร็วท้าย 155 ถือว่ายังไม่เร็วเท่าไหร่นะจริงๆแล้วความเร็วท้ายต้อง300
บอกผิดครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับช่างตูนครับ
1,500 Modify ครับ คอไอดีเดิม